สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนั้นค่ะ ตอนแรกจูลี่ว่าสิพาเข้าป่าค่ะมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าพอดีว่า เป็นคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ นี่ สิประมาณนี้ค่ะ คล้ายๆฝนสิตกค่ะ เทิงควันนำแล้วก็เทิงอากาศบ่มีแดดเลยค่ะ ปกติมีควันแต่ว่าก็สิรู้อยู่ว่ามันมีแดดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่เห็นมีแดด แล้วก็เป็นอึมครึมเป็นคือฝนสิตกนี่จูลี่ก็เลยสิบ่ได้พาเข้าป่าค่ะ จูลี่สิพาไปหยัง เดี๋ยวจูลี่สิพาลงไปเก็บอัน blacberrie อยู่ข้างล่างพุ่นเด้อค่ะพุ่นน่ะพี่น้อง ที่คลิปก่อนหน้านี้จูลี่ถ่ายให้เบิ่งมาค่ะ ตามมานำกันค่ะ เป็นหยังจั่งสิว่าไปเก็บอัน blacberrie ว่าซั่น พอดีพี่พี่ณัฐวรรณค่ะ เพิ่นทั้งบ้านเพิ่นเม่นเขามาเล่นนำเนาะ เพิ่นบอกว่าอั่นจูลี่พี่อยากได้พันธุ์อัน blacberrie ป่าหลายว่าซั่น จูลี่เลยสิฟ้าวไปเก็บก่อนอันฝนตกค่ะพี่น้อง <laughs> เนาะค่ะเนาะมาค่ะมาสิขับรถลงไปเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าคันย่างลงไปคันฝนห้ำแล้วมันสิเปียกค่ะคันขับรถลงไปฝนห้ำก็สิได้แล่นเข้ารถโนดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่ะ ก่อนสิไปเก็บ blacberrie <laughs> เดี๋ยวมาแวะอันต้นกีวีนี่ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปก่อนหน้านี้ที่จูลี่ที่จูลี่ถ่ายไปถ่ายให้เบิ่งนั่น จูลี่บอกว่า อันนี้มันกีวี Mountain กีวีเด้อค่ะพี่น้องลางคนเพิ่นเม่นเขาบอกเม่นเข้ามาเพิ่นบอกว่าหมอก็เคยเห็นกีวีป่าว่าซั่นอันนี้บ่แม่นกีวีป่าเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าพันธุ์ของเขาชื่ออัน Mountain อันกีวีภูเขาซื่อๆค่ะพี่น้องนี่พันธุ์ของเขาบ่แม่นกีวีป่าเด้อค่ะ เป็นกีวีกีวีทั่วไปนี่ล่ะค่ะ กีวีเพิ่นเอิ้นกีวีอิหยังล่ะหือกีวีทั่วไปนะพี่น้อง <laughs> พอดีมีคนเม่นเข้ามาเนาะค่ะเนาะจูลี่ก็เลยสิมาทำความเข้าใจทำความเข้าใจซื่อๆค่ะ ไป เดี๋ยวไปเก็บกันค่ะ ก่อนฝนสิตกค่ะ คันฝนตกนี่คันฝนตกนี่ใส่บ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเละ สิจืดสิเละ แต่ว่าพูดถึงก็บ่ได้เก็บกินดอกค่ะ จอดรถไว้ข้างหลัง สิคร้านเอาความไปสิคร้านเอาข้ามถนนไปฝั่งทางพู้นค่ะ ไปข้ามถนนมา เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะ นี่พี่น้อง นี่จุลีสิพามาเก็บนี่แหละค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งจุลีก็บ่แน่ใจว่ามันสิใช้ได้หรือบ่ได้เด้อค่ะ จุลีก็สิลองเบิ่งซื่อๆ นี่สิพามาเก็บแล้วก็สิเอา เอาไปให้มันแห้ง ให้มันแห้งแล้วก็สิเอาในมันเนาะค่ะ นี่ เอาตามนั่นเด้อค่ะพี่ พี่ณัฐวรรณติ เอาตามนั่นเด้อค่ะ จักสิ จักสิได้ผลบ่ได้ผลเด้อค่ะ เก็บแล้วก็ ให้มันแห้งเนาะ ให้มันแห้งแล้วก็เอาในมันไปก้า แต่ว่า อันพูดถึงยุบยุนี่นั่น เพิ่นสิมีแบบเพาะ เพาะพันธุ์เป็นต้นขายเด้อค่ะ หมายถึงว่า blacberrie ที่เพิ่นปลูกกันนะคะ แต่ว่า blacberrie ป่านี่มัน มันไป มันเกิดเองค่ะ เขาบ่ได้ไปปลูกมันดอก มันเกิดเอง เกิดอยู่ทั่ว เกิดอยู่ทั่วไปนะคะ นี่ แต่ว่าซุ้มที่เพิ่นปลูกขายนั่น เพิ่นสิเพาะพันธุ์เป็นต้นซะก่อน มันสิบ่มีแบบ เป็นเม็ดเด้อค่ะ มันสิบ่มีแบบเป็นเม็ดขาย จุลีลองอันนั้นเบิ่งแล้ว มันบ่ บ่มีแบบเป็นเม็ดค่ะ มีแต่แบบเป็นต้น ถ้าบ่ซั้น <laughs> จุลีก็สิไปซื้อเป็นแพ็คให้อยู่ แต่มันแฮ่งบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวสิลองเอาไปให้มันแห้ง นี่ แห้งประมาณนี้ค่ะ จักว่าสิใช้ได้บ่ได้เด้อ นี่ เอาตามนั่นเนาะค่ะเนาะ มา เดี๋ยวจุลี่เก็บซะก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน อีกอย่างหนึ่งก็ลมก็เริ่มมาแล้วล่ะค่ะ สงสัยฝนสิตกอยู่ดอกเบิ่งทรงอ่ะ มา เดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่พี่น้องก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวจุลี่สิเอาไปเทใส่เอ่อเท้าอื่นเปเปอร์เด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ สิปล่อยให้เขาแห้ง แห้งติดกับเท้าอื่นเปเปอร์ แล้วก็ บัดยามเพิ่นสิเอาไปเพาะหรือสิเอาไปปลูกให้เพิ่นเอา อันนั้น เท้าอื่นเปเปอร์นะฝังหรือว่า ใส่ถุงไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไป ข้ามถนนบัดนี้ พอค่ะ เท่านี้พอ เท่านี้ก็ใส่ได้แล้ว <laughs> ถ้ามันสิเกิดค่ะพี่น้อง สั้นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มาเอาพันธุ์ blacberrie ค่ะ ทั้งบ้านอยากได้ จูลี่ก็เลยสิ เสียวไปตากแห้งไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะ สั้นกับคลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปสั้นๆค่ะมื้อนี้บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เข้าป่าค่ะฝน ฝนทรงสิมาแล้วนี่ล่ะค่ะ ไปละค่ะบ๊ายบาย